ครับผมสวัสดีทักทายครับ เช้านี้ก็จะพาไปรดต้นน้ำต้นมะนาว ที่ ตัดแต่งกิ่งไว้ บรรยากาศตอนเช้าครับทุกคน เย็นนิดๆ อากาศเย็นนิดๆ แล้วก็จะพาไปรดต้นมะนาว บรรยากาศตอนเช้า หลังบ้านครับ เปิดน้ำกัน เอาไหลแหละ เปิดปุ๊บไหลปั๊บเลย ผมจะ รดอาทิตย์หนึ่งรดครั้งหนึ่ง จะไม่ได้รดบ่อย อาทิตย์ละครั้ง รดบ่อยก็กลัวรากเขาเน่า กลัวรากเน่า ประตูประตูอัตโนมัติ <laughs> ทำไมซัดไปสอดกันไหม อาทิตย์หนึ่งจะรดครั้งหนึ่งจากที่วันนั้นผม ใส่แอนไว้ ใส่ฮอร์โมนเขาไว้ รดก็รดไม่เยอะครับต้นประมาณถังหนึ่ง ไม่เกินต้นละถัง ไม่ต้องเยอะกลัวรากเขาเน่าครับ เพราะอายุเยอะแล้ว อย่างมากก็ถังหนึ่ง เช้าอากาศเย็นกำลัง ดีเลยครับ พาพี่พาน้องมารดต้นน้ำมะนาวต้น มะนาวกัน เนี่ยตัวนี้ออกดอกแล้วครับ หลังจากวันนั้นผมใส่ไอ้นั่นไป เริ่มออกดอกแล้วครับที่ใส่ฮอร์โมนไปวันนั้นเห็นไหมครับอ่ะให้ดู เริ่มออกดอกแล้วครับ เนี่ยออกดอกแล้วครับนี่ตัวนี้ออกดอกแล้ว จากนั้นฮะออกดอกแล้วครับที่ผมใส่ฮอร์โมนไปวันนั้นนะ เริ่มออกดอกแล้วเห็นไหมครับ ออกดอกแล้วครับ ว้าว เริ่มออกดอกแล้ว ตัวนี้เริ่มออกดอกแล้ว ที่ผมใส่ฮอร์โมนอะไรวันนั้นนะ เจ็ดวัน รดน้ำครั้งหนึ่ง รดก็ต้องไม่รดเยอะครับ ประมาณถัง ถังหนึ่งกะว่ายังไม่ให้มัน ไม่มากเกินน้อยเกินครับ <coughs> มีเร่ง ถ้ากลัวรดเยอะก็กลัวรากเข้าเน่า ให้ดินมันเปียกๆข้างบนหน่อย ไม่เกินประมาณถังหนึ่งนะครับ คิดเลย ถังหรือคุบ้านเราครับ ไม่ใช่คุเล็กนะก็คุปานกลางครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ แล้วแต่บางคนก็ห้าวันหกวัน ผมจะอาทิตย์หนึ่งลดทีหนึ่ง ตอนนี้ออกดอกแล้วเดิน ออกช่อดอกแล้ว <coughs> พาชมบรรยากาศสวนมะนาวตอนเช้าครับ มารดน้ำ อันนี้มีดอก เริ่มจับช่อจับดอกแล้ว อากาศเย็นๆหวาย มาในเย็น สวัสดีอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับทุกคน ทักทายครับ พามารดน้ำต้นมะนาว มาดูความคืบหน้าของ ต้นมะนาว หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ฮอร์โมนไป เริ่มออกดอกออกช่อแล้วครับ เรามารดน้ำกัน รดประมาณถังหนึ่งนะครับ ไม่เยอะ แต่ต้นนี้ผมตัดออกเยอะเลยพวก นั่นเยอะ สักพักก็เริ่มแตกออกแล้ว ดินให้เปียกท่านี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม คลิปนี้มารดต้นน้ำมันลดรดน้ำมะนาว มาดูว่าความคืบหน้าเป็นยังไง ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับที่รับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ บ๊ายบายครับผม